เมื่อเช้าก็เลยได้นั่งสนทนาธรรมกับหลวงปู่ ได้สนทนาธรรมกับท่านจนฉันเช้านั่นแหละ ฉันเช้าเสร็จ ได้กราบสนทนาธรรมกับท่านต่อถามท่านเรื่องที่ ระหว่าง พม่ากับอินเดีย ก็เล่ากับท่านฟังว่า คนพม่ากับคนอินเดียคล้ายๆกัน ก็คือยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี อินเดีย ยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี อย่างเมืองพาราณสี พาราณสีนี่เป็นชื่อของเมือง ตั้งแต่สมัยพุทธกาล คือพุทธเจ้าทุกพระองค์นะพระเจ้าพรหมทัตเมืองพาราณสี กล่าวถึงทุกพระองค์เลยนะ ก็คือพระพุทธเจ้ามาเกิดกี่พระองค์กี่พระองค์ เมืองนี้ก็ยังชื่อเมืองพาราณสี เมืองพาราณสีนี่มีสี่มอ หนึ่งก็คือมรณะ สอง มอที่สองก็คือหมาก หมากพาราณสีเป็นต้นกำเนิดของหมากภูเคี้ยว อินเดียกับพม่าเนี่ยผู้ชายเขาจะเคี้ยวหมากเหมือนกัน ทั้งผู้ชายผู้หญิงเขาเคี้ยวหมาก อย่างที่สามก็คือแม่น้ำคงคา ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ก็อยู่ที่เมืองพาราณสี ทั้งที่แม่น้ำนี้ต้นกำเนิดอยู่เทือกเขาหิมาลัย ป่าโคมุบ เป็นน้ำแข็งละลายมา ผ่านเมืองผ่านประเทศ ทิเบตทางประเทศโน้นประเทศนี้บ้าง แต่พอมาถึง เมืองพาราณสี น้ำศักดิ์สิทธิ์จะอยู่ตรงเมืองพาราณสี คือเลยจากพาราณสี ไปสู่เมืองอื่น อุตรกุรุทวีปหรือไปเมืองอื่นเนี่ย ก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ เท่า เมืองพาราณสี นะ อย่างที่สามก็จึงเป็นแม่น้ำ อย่างที่สี่ ก็คือมรณะ ในเมืองพาราณสีหรือเมืองอื่นก็ตาม ถ้าเขามีเงินมีทองมีปัจจัยเนี่ย เขาก็ จะต้องจองที่ไว้ให้ตัวเอง วันที่จะละโลกไป เวลาป่วยมาก็ต้องพวกญาติๆก็ต้องไปจอง จองที่ฝั่งแม่น้ำคงคา ตรงที่เขาบูชาไฟกัน เพื่อที่จะตายไปแล้วก็จะได้ไปเจอพระผู้เป็นเจ้าในสวงสวรรค์ คือเป็นความเชื่อ แล้วก็รักษาความเชื่อนี้มายาวนาน พาราณสีที่เจริญรุ่งเรืองมาท่านก็เลยบอกว่ามีสี่มอ คือ มรณะ แล้วก็หมาก แล้วก็ แม่น้ำ สี่อย่างนี้เป็นสิ่งประจำในเมืองพาราณสี แล้วเมืองพาราณสีเป็นเมืองที่ เป็นศูนย์รวม จะมาดูคนจนที่สุดก็มาที่เมืองพาราณสี จะดูคนรวยมากๆก็มาดูที่เมืองพาราณสี จะมาดูเสื้อผ้าที่ประณีตของประณีตน้ำหอม ที่มีกลิ่นหอม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ ก็ที่เมืองพาราณสี เพราะถือว่าพาราณสีเป็นเมืองเก่าแก่ กี่ยุคกี่สมัยพุทธเจ้ากี่พระองค์ แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตร องค์เจจะมาบังเกิดเนี่ย ท่านก็จะมาบังเกิดที่ เมืองพาราณสีเหมือนกัน ในพระไตรปิฎกนั้นกล่าวไว้ ฉะนั้นเมืองพาราณสีจึงเป็นเหมือนกับศูนย์รวม ของสรรพวิชาหรือเรื่องราวต่างๆ เป็นศูนย์กลาง เป็นศูนย์กลางของความเจริญรุ่งเรือง หรือ เป็นศูนย์รวม ทุกสิ่งทุกอย่างก็ว่าได้ที่เมืองพาราณสี